พิ่นได้กินแบบ เป็น ข้าวเหนียวที่แบบกินแล้วอร่อย สวัสดีเด้อค่ะ มื้อนี้เฮามากินข้าวเหนียวนะคะ นึ่ง ผสมกับธัญพืชนะคะ ข้าวเหนียวผสมกับธัญพืชมีหยังแน่ ธัญพืชเฮาก็มี ถั่วแดง ถั่วแดงเด้อค่ะ ถั่วแดงกับเผือกเนาะค่ะ อันนี้เผือก หัวเผือก อันนี้เขาซื้อมาโลละ 50 บาทเนาะ เป็นหยังเฮา ต้องกินข้าวเหนียวกับถั่วแดง มันมีประโยชน์เด้อค่ะนี่เนาะ มันเป็นธัญพืช ที่ อย่างถั่วแดงนี่ก็จะมีโปรตีนนะคะ โปรตีนที่ได้จากถั่วเนาะ ส่วนข้าวเหนียวเฮาก็มีคาร์โบไฮเดรต เผือกก็เป็นคาร์โบไฮเดรตนะคะ แต่ว่าคาร์โบไฮเดรตพวกนี้จะเป็นคาร์โบไฮเดรต จากธรรมชาติจริงๆเนาะ มันก็สิมีประโยชน์มากกว่าพวก ข้าวที่มันเป็นข้าวขาว เฮานึ่งข้าวเหนียวแล้วเป็นข้าวขาวธรรมดาปกติเนาะ อันนั้นมันก็สิเฮ็ดให้มีน้ำตาลหลายเกินไป แต่ถ้าเฮาเอาส่วนประกอบอื่นนะคะ บ่ว่าสิเป็นพวก ถั่วแดง ถั่วดำ ถั่วลิสง หรือว่าเม็ดบัวนะคะ เม็ด เขาเรียกอีหยังอะ ลูกเดือยเนาะ มาผสมใส่ มันก็สิมีประโยชน์อีกแบบหนึ่ง คือแบบว่าเฮ็ดให้เฮาบ่อ้วน น้ำตาลก็สิบ่ได้หลายเนาะ ผู้เฒ่าบ้านเฮานี่มักกินข้าวเหนียว แต่ถ้าเฮารักษาสุขภาพนี่ เฮาก็ให้เพิ่นเด้อค่ะ นึ่งให้เพิ่นเนาะ ลูกหลานเฮานี่ก็นึ่งให้เพิ่นได้กินแบบ เป็น ข้าวเหนียวที่แบบกินแล้วอร่อย แล้วก็บ่มีน้ำตาลหลาย เพราะว่าช่วงนี้ก็โควิดหลายเนาะ แล้วก็ถ้าผู้ใดบ่ดูแลตัวเอง บ่ดูแลสุขภาพเจ้าของนี่ก็สิเฮ็ดให้สุขภาพร่างกายบ่ดี แล้วก็ อันนี้มันต้านบ่ได้ดอกค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะให้มันนั่นไปเป็นโควิดนี่ เฮาก็ดูแลเจ้าของเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็มันหลายโพด เขาก็สิใส่ตู้เย็นไว้เนาะ ใส่ตู้เย็นไว้ แล้วก็มื้ออื่นสิได้ออกมา เอาออกมา คือนี่เอามาอุ่นเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็มีประโยชน์สำหรับพี่น้องเนาะ ภาคอีสานเฮาที่มักกินข้าวเหนียวก็ให้เจ้าไป แช่ ถั่วแดง ถั่วลิสงที่มีอยู่บ้านนี่ล่ะ บ่มีก็ไปซื้อตลาดเด้อ เอามาแช่ใส่นำกันให้มัน สุขภาพ รักษาสุขภาพ ที่ ให้ดูแลเจ้าของไปก่อนที่จะไปติดโควิดเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ส่ำนี้ล่ะค่ะ